สวัสดีครับ Hong Saiwow นะครับนะกลับมาพบชมอีกครั้งนะครับกับ deck profile นะครับที่ได้ลงไปในชุมชนเนาะเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับก็คือเป็นไครินะครับที่เป็น บล็อกล่าสุดของมันก็คือ DLBT02 นะครับผมเป็นไคริเกรด4นะครับก็ กว่าจะจัดให้มันเข้ารูปเข้ารอยได้ก็ใช้เวลาสักพักเลยนะเพราะผมไม่ได้เคยเล่นไคริมาก่อนเลยก็เลย ต้องไปถามคนนู้นคนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น list ที่ผสมกับรุ่นน้องแนะนำมานะครับ ก็เลย ได้เป็น list นี้ออกมานะครับแล้วก็ไปดูกันนะว่าผมใส่อะไรไปใน deck กันบ้างนะครับ ไป เริ่มกันที่ride line นะครับผม ride line ของไครินะครับไคริเนี่ยเป็น deck ที่ค่อนข้างที่จะ ยืดหยุ่นมากๆนะครับ คือสามารถใช้กับ ride line อะไรก็ได้เลยนะครับ แล้วแต่เราเลยนะ ก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าจะใช้ ride line เป็น ride line ตัวเอง หรือว่าเป็น ride line ของเซตอื่นนะครับได้เลย แต่ผม เลือกที่จะใช้เป็น ride line ตัวเองนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างฟรีนะครับในแง่ของการเล่นนะ เป็นลายที่ผมคิดว่า ฟรี น่าจะฟรีที่สุดแล้วมั้งของ ride line นะ ทั้งหมดก็ ของตัวเองดีสุดละสำหรับผมนะครับ ก็เกรดศูนย์ไม่มีอะไรนะครับ ก็โดนอะไรทับจั่วหนึ่งเริ่มหลังนะฮะแล้วก็เกรดหนึ่ง เมื่อลง van นะครับ สามารถ call เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าจาก drop zone ลงมาในสภาพ rest ได้นะครับ ก็คือเป็นช่วง ride phase เราก็ทิ้ง1นะครับ หรือต่ำกว่าเนาะแล้วก็ ride หนึ่งลงมาโดด ตัวที่ทิ้งจากหลุมมาลง rest ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ เกรดสองนะครับ เมื่ออยู่ช่อง van นะครับ เมื่อตียก rear หนึ่งใบขึ้นมือได้นะครับ ก็เป็น ตัวหลบเป้าเนาะบางทีเราลงไปแห่เงี้ยแล้วก็ยกกลับคืนมานะ เพื่อให้เขาแบบว่า ไม่ตีข้างเรา เอ้ยตีข้างเราไม่ได้นะครับ ส่วนไคริเกรดสามนะครับเอามาก็เป็นฐานเฉยๆเนาะเพื่อเหยียบขึ้นไปเป็นเกรดสี่แต่ว่า ก็มีเทคหลบเป้าเหมือนกันนะครับ เมื่อตีเนาะ soul blast สองยก ขึ้นมือได้ 2 ใบนะครับ ยก rear ขึ้นมือได้ 2 ใบ เราไม่มี Persona อยู่แล้ว เพราะงั้นเทคล่างเราจะไม่ได้ใช้นะครับเทค Persona โอเค อันนี้ก็เป็น ride line นะครับของ deck เรา ต่อไปนะครับ ไปเริ่มมาที่ main deck แล้วนะครับ main deck เราก็ใส่ตัว ไครินะครับเกรด4 4ใบเลยไคริเกรด4เนี่ยมีเทคบอกว่า continue เลยนะครับrear guard ที่ลงสนามใน turn นี้ของเราทั้งหมดเนี่ยจะบวก 5,000นะครับก็คือ ทุกตัวที่ลงมาใน turn เนี่ยไม่ว่าจะลงมาด้วยจาก skill อะไรก็ตามจากมือจากหลุมจาก dam จากคุกจากทุกอย่างถ้ามันเอาลงมาได้นะจาก soul มันจะบวก 5,000 ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีเทคนึงเมื่อตีนะครับ ถ้าเกิดว่าใน soul เรามีการ์ดที่มีคำว่าไคริอยู่นะครับ จะบังคับนะครับ ยกไม่เกิน 1 ใบ เอ้ยไม่เกิน 2 ใบ จะยก 0 ใบ 1 ใบ 2 ใบก็ได้ ขึ้นมือและบังคับ call จากมือลง rear 2 ใบนะครับ เป็นเทคที่บังคับทำไม่สามารถเลี่ยงได้ถ้าใน soul เรามีไคริ เพราะงั้นจะเล่นก็ระวังนิดนึงนะครับเผื่อแบบมือน้อยๆแล้วโดนบังคับไปอย่างเงี้ยเพราะว่าจะแย่หน่อยนะครับผมต้องคำนวณดีๆนิดนึงนะเวลาเล่น เวลาเกมเสียเปรียบเราก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเล่นหลักของ deck เราเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวยืน van หลักเนาะก็ deck ทำให้ deck มันทำ5 wave ได้นะครับ นี่แหละเป็น key man สำคัญของ deck เราเลยนะครับ ต่อไปนะครับเกียรติ3 2ใบนะครับ ใส่เป็นน้อง คนนี้ น้องมีเทคบอกว่าเมื่อลงสนามนะครับ เอาการ์ดติดชื่อ Advertise 1 ใบ ที่เป็น normal unit เกรด2หรือต่ำกว่านะครับ จาก drop zone เข้า soul ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราเอาเข้า soul counter blast 1แล้วตัวมันบวก10,000นะครับ Advertise ที่เป็นเกรด2หรือต่ำกว่า normal unit เนี่ย ก็จะมีแค่ ride line 210 นะครับ trigger ไม่นับอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น trigger unit มันไม่เกี่ยวเนาะเอาเข้าได้ normal deck นี้ที่ผมใส่มาก็จะมีแค่ 3 ใบนี้นะครับ ที่เป็น ride line เอาเข้าแล้วก็จะบวก 10,000 ได้ และสามารถวน Advertise ให้เข้า soul ได้ คืน cost ได้ตลอดเวลานะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมีเกรดหนึ่งคนหนึ่งที่บอกว่าเราสามารถกระโดด Advertise จาก soul ออกมาได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันละกันตอนนั้น โอเค ต่อไปนะครับ ไปถึงเกรด2กันแล้วนะครับ เกรด2ก็เป็นเกรด2ตัวคืนมือตัวฟรีของเรานะครับสำหรับเกรด2สาย friend ของน้องมีชื่อว่าเมลตี้นะครับผม ก็ text friend เราไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะเป็นใช้ text ที่เป็น text call เพื่อนเนาะเมื่อลงสนามนะครับ คว่ำหนึ่ง call มือหนึ่งแล้วก็จั่วหนึ่งใบนะครับ ใช้ได้เฉพาะแค่ main phase อย่างเดียวนะครับ ถ้าเมลตี้ลงมาใน battle phase ใช้ไม่ได้นะครับ ระวังโดนเหลี่ยมกันด้วยนะจ๊ะ โอเค คือจะทำให้เราแบบว่าลงเมลตี้มาคว่ำหนึ่งกระโดดมาอีกตัวหนึ่งแล้วจั่วมือคืน จั่วคืนมือนะครับทำให้เราได้ rear guard มาฟรีๆหนึ่งใบแบบไม่เสียมือนั่นเองนะครับ เป็นข้อดีของเมลตี้นั่นเองนะครับ ใส่4ใบเลยเต็มนะครับ บังคับใส่เต็มเนาะ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นหลังกล่องหรือมันเป็นอะไรไม่รู้อะเป็นน้องอัสมี่นะครับผมอัสมี่เนี่ยมีเทคบอกว่า เมื่อเห็น van ที่มีคำว่าไครีของคุณโจมตีนะครับคว่ำหนึ่งยกตัวเองแล้วก็โดดตัวเองลงมาได้นะครับ แล้วก็ปัด van 5,000เนาะเราต้องโดดนะครับ คือเราสามารถยกตัวเองเราไม่โดดได้นะเขาบอกว่าโดดตัวเองไม่เกิน1ใบลงมา แต่ว่าถ้าเราไม่โดดเนี่ย van ก็จะไม่ได้5,000นะครับ เราต้องโดดตัวมันลงมาซ้ำเนาะ van ถึงจะได้5,000นะครับ เป็นตัวปัดพลังให้ van ด้วย แล้วก็เป็นตัวเพิ่มทำ wave ให้เราอาจจะเทคไคลีเนี่ยเรายก2เนาะแล้วก็ call 2มาใช่ไหม เราอาจจะ call เป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ข้างนี้จะเป็นอัสมี่ใช้เทคตัวเองนะครับ เราก็จะทำเลนนี้เป็นเลนแรงได้ 1 เลนนะครับ แล้วก็คนนี้ก็จะโดดลงมาได้ จากปกติที่เราจะลง 2 เลนนี้ไม่มีตัว boost เราก็สามารถทำให้มัน 1 เลนมีตัว boost ได้นะครับสำหรับการใช้อัสมี่นั่นเอง นะฮะใส่ 3 ใบเลย หมดแล้วนะครับเกรด2ต่อไปเป็นเกรด1ของเรา เกรด1ก็เป็นตัวแบก deck เลยนะครับ ใส่ไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะสำหรับน้อง ขนมปังนะ ก็เป็นตัวที่น่ารำคาญอยู่นะสำหรับคนที่เจอเพราะว่ามัน เลือกอนาคตได้เนาะเออ มันบอกว่าเมื่อ boost เนาะเมื่อ boost ให้ rear guard นะครับ เปิด top กองนะเลือกได้ว่าจะเอาไว้บนหรือไว้ล่าง ก็คือ rear ตัวนั้นนะที่มัน boost ให้จะตี van หรือตี rear ก็สามารถดูกองได้สบายๆนะครับ แล้วก็เลือกได้อีกว่าเราจะไว้บนหรือไว้ล่าง ถ้าเป็น trigger ก็ไว้บนนะเป็นหรือไม่ก็เป็น แล้วแต่เลยอะแล้วแต่สถานการณ์ณตอนนั้นว่าสิ่งที่เราเปิดเจอเราอยากไว้บนหรือไว้ล่างนะครับ ใส่4ใบใส่เต็มเลย บางคนใส่3นะคนที่ไม่ชอบคิดว่ามันเยอะไปก็ใส่3ก็ได้นะ แต่ผมใส่เต็มดีกว่า เพราะว่า มันค่อนข้างดีนะน้องขนมปัง ต่อไปนะครับเป็นน้องคนนี้มีชื่อว่าน้องลาพัมนะครับ น้องลาพัมเนี่ยมีเทคก็คือตัวที่ผมบอกนะ ที่สามารถโดด Other Side จาก soul ลงมาได้นั่นเองนะครับ น้องเนี่ยมีเทคบอกว่าเมื่อลงสนามนะครับ สามารถโดด Other Side จาก soul ลงมาในสภาพ rest ได้นะครับผมแต่ถ้า มันลงสนามใน Battle Phase นะครับ จะโดด Other Side จาก soul มาในสภาพ stand แทนนั่นเองนะครับ ก็เป็นตัว ต่อ wave ได้นะครับผม ก็สาธิตเนาะนิดหน่อยก็คืออย่างเช่น จากปกตินะครับที่เรา <coughs> จะต้อง call แบบนี้นะครับ1 2 ตอนหลังจากที่ van ยกเสร็จเนาะแล้วบังคับ call 2ใบเราก็จะ call แบบนี้เนาะทำให้ก็จะมี 2 เลนเป็น wave ที่ 4 กับ wave ที่ 5 เพิ่มมาแล้ว แต่เราจะไม่มีตัว boost ถ้าเรามีน้องลาพัมบนมือ เราสามารถเล่นน้องลาพัมได้เวลาเรา call เราก็ call 1 call น้องลาพัมตรงนี้ แล้วก็ call ตรงนี้นะครับผม แต่น้องลาพัมเนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราต้องจัดกระดานให้ดี เพราะว่าน้องเนี่ยต้อง call จาก soul ลงแค่ช่องว่างเท่านั้นนะครับผม ถ้ายกเนี่ยเราก็ยกเป็นคอลัมน์นี้ให้มันโล่งไปหนึ่งคอลัมน์เนาะแล้วก็ลงน้องลาพัมลงมา แล้วก็ลงถ้าเป็นเอาแบบ work สุดเลยนะครับ ก็จะให้ลงอยากให้ลงเป็นไอ ไลไลนะครับไลไลเกรด2เพราะว่าไลไลเกรด2เนี่ยมีเทคบอกว่าเมื่อถูก boost มันจะบวก 5,000 เพราะงั้นถ้าลงมาตอนไคลิเกรด4ตีเอ้ยตอนไคลิเกรด4ยิงเป็น van อยู่ ฝั่งนี้มันจะตีออก 3-3 เลยนะครับ เป็นฝั่งที่ตีออกค่อนข้างแรงมาก ๆเลยนะครับ ฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับสาธิตน้องลาพลัมเนาะ ต่อไปนะครับเป็น เกรดหนึ่งที่ เอามาเล่นช่วงแบบว่า ช่วงที่ไม่ได้มีอะไรเล่นมากๆนะครับ ไม่ได้มี combo น้องหลับทำไม่ได้ ทำกระลงกระลอกนะครับผมก็เป็นตัวที่ตีแรงตัวหนึ่งของ deck เราตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ก็คือเป็นน้องคนนี้ มีเทคบอกว่า เมื่อลงสนามนะครับถ้า van ติด at the size van เราติด at the size ตลอดอยู่แล้วนะครับ มันจะบวก 10,000นะก็คือเป็นตัวตีออก 15,000หรือ boost 15,000นั่นเอง ถ้าลงมาในช่วงของไคริเกต4นะครับ มันก็จะ บวกไปอีก 5,000 จะเป็น 20,000 เลย แต่ข้อเสียคือน้องยืน 5,000 นะครับ จะเล่นก็ระวังระวังกันด้วยนะครับ แต่ผมชอบเพราะว่ามันตีแรง ต่อไปนะครับ เป็นตัวยืนน้อยอีกหนึ่งตัวของ deck เรานะครับ deck นี้ใส่ตัวยืนน้อยค่อนข้างเยอะนะ เพราะตัวมันค่อนข้างเก่งนะครับ มันก็จะให้ยืน base ปกติก็ลำบากอยู่นะ เก่งเกินไป สำหรับน้องคนนี้นะมีเทคบอกว่าเมื่อลงสนามนะจิ้ม unit หนึ่งตัวบวก10,000ได้นะครับ มีนี่นิดนึงนะครับ trick นิดนึงผมแต่ผมก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะไม่น่า มีปัญหาอะไร สมมติเรามีใบนี้อยู่บนมือ เราเป็นไรเกรดศูนย์แล้วเราเริ่มหลังนะครับ เราเริ่มหลังเนี่ย แล้วเราทิ้งไปนะครับ ทิ้งคนนี้ไปปึ๊บ ทิ้งแล้วเราก็ ride เป็นเกรดหนึ่งใช่ไหมอะจั่วหนึ่งอะไรว่าไป เฮ้ยไม่ใช่ เอ้ยถูกแล้วดิเกรดหนึ่งถูกแล้วถูกแล้ว sorry sorry เมาจำหน้ามันไม่ค่อยได้ อะเป็นเกรดหนึ่งใช่ไหมพอเกรดหนึ่งเสร็จเรา text เกรดหนึ่งบังคับ call ลงมาใน rest ลงมา rest เราสามารถ call นี้ลงมาแล้วปัด van 10,000ได้ เพราะมันบอกว่าเลือก unit หนึ่งใบทำให้เราสามารถปัด van ได้แล้ว van จะตีออก 18 การันตี1 dam นะครับ ถ้าเราแบบอยากเร่ง dam ให้เร็วๆเนาะเราสามารถทำแบบนี้ได้นั่นเองนะครับสำหรับคนนี้ใส่ไปแค่2ใบพอโอกาสใช้น้อยกว่าบล็อกหนึ่งแหละก็ไม่ต้องใส่เยอะมากแล้วก็ใช้ได้แหละ นะครับ ต่อไปเป็นน้องคนนี้สำหรับน้องชิยะนะครับจาก TD ของไคริเองนั่นเองนะครับ มีเทคบอกว่าเมื่อลงสนามนะครับ soul blast หนึ่ง ดูหัวกล้องนะครับ เราสามารถ call ไอตัวที่ดูเนี่ยลงมาได้นะครับ แต่ถ้าไม่ call เอาขึ้นมือแล้วบังคับทิ้งมือหนึ่งใบนั่นเองนะครับ เอาเป็นตัวเติมของเติมบอร์ด น้องค่อนข้างมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่ามีจังหวะที่ได้ใช้น้องจริง ๆ ก็ เก่งมากๆเลยสำหรับน้องชิยะ แต่ก็ยืนแค่ 3,000 นะครับ ก็เลยใส่มาน้อย ต่อไปนะครับเป็น PG PG ที่เป็น PG ไม่ทิ้งมือนะครับ ใส่ 4 ใบเลยนะฮะก็ ไม่ต้องพูดอะไรกันมากเนาะถ้าเกิดว่า มือเรามี 2 ใบหรือมากเออหรือต่ำกว่านะครับ เราก็ไม่ต้องทิ้งมือเลยเวลาจ่าย cost มันนั่นเองนะครับ ใส่4ใบ ต่อไปนะครับเป็น Trigger Unit นะ สุดท้ายละของ deck เรา deck นี้ผมไม่ได้ใส่ออเดอร์นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่าใส่แล้วมันกินที่อ่ะก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ ใบแรกนะครับใบแรกก็ใส่เป็น Over Trigger ของสีชมพูนะครับ มีเทคบอกว่าเมื่อได้เจอนะครับ ก็ธรรมดานะจั่วหนึ่งแล้วก็เลือกหนึ่งตัวบวก100ล้าน แล้วก็ออกนอกเกมถ้าเกิดว่าเป็นเทคเพิ่มเติมเทคเพิ่มเติมของ Over Trigger ชมพูก็คือตลอดเกมนี้นะครับ ก็เหมือนอารมณ์เหมือน Over น้ำเงินนะครับ ตลอดเกมนี้ rear guard ทุกใบเราจะบวก10,000 Over น้ำเงินเนี่ย vanguard เราจะบวก11,000คีตลอดเนาะแต่ว่าถ้าเป็น Over ชมพูเนี่ย rear guard ทุกใบจะบวก10,000นะครับ ต่อไป over 1นะครับ Critical 4 เป็น cri text นะ มาบล็อกนี้แหละบล็อก 02 นะครับ หามใส่กันเนาะเพราะว่าเผื่อเจอคุกเจออะไรเราก็แก้ทางได้นะ เอามาโดดหนีเข้า soul ไปนะ ต่อไปเป็น draw text นะครับ draw text 4ใบ เป็น draw text ที่มีเทคบอกว่าถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่าเนาะก็โล่บวกหมื่นนั่นเอง เอ้ยโล่บวก5,000โทษที ต่อไปครับ front text front text ก็ถ้า van อีกฝั่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า โล่บวก5,000ก็จะเป็นโล่20,000ใส่3ใบนะครับ บางคนอ่ะจะใส่เป็นคีย์8เนาะไม่ใส่ front แต่ draw เนี่ยบังคับใส่นะครับ front สามารถเปลี่ยนเป็นคีย์ได้นะครับ แล้วแต่เลย แต่อันนี้ผมถนัดแบบนี้ผมก็เล่นแบบนี้เนาะต่อไปเป็น heal heal trigger ธรรมดา 4 ใบ เพราะว่า heal text ยังไม่มีนะครับ ก็ใส่แบบนี้ไปเลย 4 ใบ เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับ trigger ของ deck ผมนั่นเองนะครับ หมดแล้วนะครับไม่ได้มีอะไรละ เรียบร้อยสำหรับไคริที่ได้ของเสริมล่าสุดจาก DLBT 0 อะไรนะ 02 นะครับ DLBT 02 เดี๋ยวบล็อก 3 มาก็จะมีตัว support มาอีก 2 ตัวใหญ่ๆ หลักๆ เลยนะครับ ที่ทำให้ deck มันเก่งขึ้นมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวว่ากันละกันนะตอนนั้นเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็หมดแล้วนะครับ เรียบร้อย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีไปแล้วครับผม Hong Saiwow บ๊ายบายจุ๊บๆ เย้